สามสอง
เดี๋ยวขออีกทีได้ไหมพี่ตูน
สามสอง
ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับเดือนที่ดาวใหญ่ระดับตรีเทพย้ายสามดวงด้วยกันหนึ่งในนั้นคือดาวราหูย้ายในวันที่ ห้า พฤษภาคมเวลา เก้าจุดสี่สี่ น สอง คือดาวพฤหัสย้ายในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเวลา ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น สาม คือดาวเสาร์ย้ายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเวลาตีหนึ่งเกือบเกือบตีสองอะตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีนะ ก่อนที่จะฟังคำพยากรณ์ตรงนี้อย่าลืมกดติดตามดูดวงดีบายทีวีบายทูเดย์ไว้ในทุกช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับดาวนะได้ขยับย้ายราหูได้ขยับย้ายมาทับลัคนาราศีของคุณเป็นที่เรียบร้อย ส่วนดาวเสาร์ก็ย้ายออกจากลัคนาราศีของคุณไปอยู่ในเรือนที่เขาเรียกว่าเรือนกระดุมพระคือเรือนการเงิน หนึ่งถึงห้า นะครับเป็นช่วงที่ไม่ค่อย happy นัก หนึ่งถึงห้า พฤษภาคมอารมณ์หงิดหงุดหงิดดิ่งดิ่งเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อ ไม่ค่อยอยากวุ่นวายกับใครพอวันที่สิบเอ็ดจนเออพอวันที่หกถึงสิบ happy ขึ้น สิบเอ็ดจนถึงสิบห้าอารมณ์ดีแล้วช่วงนั้นติดต่ออะไรก็สำเร็จเห็นไหมคนเราถ้ามี mindset ที่ดีนะครับสิ่งที่ดีมักจะเข้ามาตอนช่วงที่คุณอารมณ์ดีๆอ่ะคุณไปสังเกตชีวิตของแต่ละบุคคลหรือแม้แต่ตัวคุณเองได้เลย สิ่งดีๆมักจะเข้ามาตอนที่คุณอารมณ์ดีๆนะช่วงไหนคุณอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดเนี่ย นะครับสิ่งที่ดีก็เข้ามายาก นะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะช่วงนั้นอารมณ์ดีแล้วสิบเอ็ดจนถึงสิบห้าติดต่ออะไรก็สำเร็จได้ผลสิบหกถึงยี่สิบอาจจะมีการเดินทงเดินทางเพราะงานก็มีความเป็นไปได้ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า คนโสดมีโอกาสพบรักพบคนที่ถูกใจ นะครับมีคนนู้นคนนี้มาชอบพอมาถูกใจกันแล้วก็ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ด นะครับใครที่เคยติดต่อกันอยู่เขาห่างหายไปคนรักเก่าๆหรือคนที่เคยคุยเก่าๆมีโอกาสติดต่อกลับมา ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นต้องถือได้ว่าชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับการเงินการทองถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่จะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับมีเรื่องจุกจิกเรื่องเงินเรื่องทองกับผู้หลักผู้ใหญ่พยายามอย่ามีปากมีเสียงกันอะไรที่มันเป็นเรื่องที่คุยกันแล้ว รู้สึกได้ว่ามันไม่ค่อย happy พยายามเลี่ยงๆพยายามอย่ามาเอามาเป็นอารมณ์นะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ส่วนชาวลัคนาราศีกุมนะครับในเรื่องของความรักในภาพรวมๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ นะครับมักจะได้รับการสนับสนุนหรือคำแนะนำอะไรต่างๆที่ดีจากคนรักสำหรับคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วส่วนคนที่ยังโสดมีโอกาสจะพบรักจากโลกออนไลน์ก็มีความเป็นไปได้มารู้จักมาเจอเจอมาชอบกันถูกอัธยาศัยกันและอยากจะสานต่อกันมีความเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะบอกกับคุณนั่นก็คือ ดาวนะครับมีการโคจรอยู่ในลักษณะนี้ต้องถือว่าชาวลัคนาราศีกุมคุณจะเจรจาอะไรใดๆก็ตามมักจะต้องทำไมรู้ไหม มักจะต้อง คุยกันนะครับในแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย จะคุยกับลูกน้องคุยกับซัพพลายเออร์คุยกับเจ้านายคุยกับลูกค้าพยายามอ่อนน้อมถ่อมตัวไว้เลยดาวที่เดินแบบนี้ไปคุยโผงผางมากไม่ได้แม้จะเป็นนิสัยส่วนตัวคุณสมมุตินะแต่ก็ต้องพยายามอย่าเอามาใช้และเดี๋ยวการติดต่อจะสำเร็จได้ดีมากๆซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล